รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ และวันนี้คุณเอ๋ยแชมป์สิบเก้าสมัยของเรานั้นก็ใกล้ที่จะทำแจ็คพอตแตกเป็นคนที่สองคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านไปเป็นอีกคนแล้วล่ะครับและรหัสต่อไปนี้เธอจะสามารถชิงคะแนนที่สำคัญมาได้หรือไม่ไปลุ้นและเชียร์เขากันต่อเลยดีกว่าครับ
สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณโจ๊กครับ
คุกรุ่นครับ
ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของ คุกนะฮะ ภาพที่สองก็คือ Baby Boomer Generation X Generation Y Generation Z หรือ Z นะครับก็คือช่วงวัยต่างๆก็คือรุ่นเอามารวมกันเป็นคุกรุ่น นั่นเอง สุดยอด ห้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ เบรกคุยกันนิดนึงก่อนดีกว่า
เนาะ
รู้สึกไงบ้างครับคุณโจ๊กเกือบไปแล้วเมื่อกี้
กอดมือเย็นตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
มือเย็นตั้งแต่เริ่ม
ครับผม
เราเองก็เกือบที่จะได้มาเมื่อกี้ ได้ไหม
ติดอยู่นิดนึงค่ะ
ติดอยู่นิดนึงแต่เขาดึงกลับไปแล้วตอนนี้ เราก็ยังนำเขาอยู่เยอะ เรามีอยู่ หมื่นห้าพัน เขามีอยู่ ห้าพัน เมื่อกี้เกือบจะทำให้เขาเหลือ หนึ่งพัน ได้แล้ว
ห้าพันเลยไหม
จะระห่ำหรือไปอย่างมีสติ อยู่ที่เอ๋ยสู้เท่าไหร่ครับ
ห้า ห้าพันเลยไหม
<laughs> เท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
บิวไม่ขึ้นนะคะมีสติอยู่เอามีสติ
ขอมีสติ ขอมีสติกลับมานิดหนึ่ง สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง
อ่ะสู้ๆค่ะทั้งคู่ค่ะปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ
ถ้าคุณโจ๊กได้ไปครับผมกลับขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้าเอ๋ยได้ หนึ่งหมื่ เจ็ดพัน ต่อ สามพัน ดาวินชีขอ สองพยางค์ สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
คู่รักตอนกลางคืน คู่รักตอนกลางคืน
เอ๋ยครับ
ไฟแนนซ์ค่ะ
Finance ถูกต้องครับ
เห็นไหมห้าพันเนี่ยก็ปิดจ็อบแล้ว
แต่ก็ต้องมีสติเพราะบอกเลยอย่างที่บอกว่าคุณโจไม่ธรรมดาจริงๆ
ค่ะ
คู่รักคือแฟน ตอนกลางคืนภาษาอังกฤษก็คือ night
ไหน
แฟน night finance ซะงั้นออกเสียงให้ถูกนะครับก็ finance หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต่อ สามพัน ครับ เรารู้สถานการณ์กันอยู่แล้วนะครับตอนนี้คุณโจ๊กมีอยู่ สามพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับอีกครั้งหนึ่งครับ สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง ดาวินชีขอสามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
นักเรียนนุ่งกางเกงหลวมมาก นักเรียนนุ่งกางเกงหลวมมาก นักเรียนนุ่งกางเกงหลวมมาก
คุณโจ๊กครับ
สุจริตครับ
ถูกต้องครับผม
ดูเหมือนว่าแมตช์เงินล้านของคุณเอ๋ยนั้นจะเจออุปสรรคก้อนใหญ่ซะแล้วนะครับเพราะคุณโจ๊กนั้นเหนียวแน่นจริงๆครับแต่เดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันสักหน่อยครับว่าทำไมรหัสเสียงนี้ถึงถอดรหัสออกมาเป็นคำว่าสุจริตครับ
นักเรียนก็คือศิษย์นะฮะกางเกงหลวมมากก็คือจะหลุดนะครับศิษย์จะหลุดนะฮะเป็นสุดจริตและสุจริตจริงๆนะครับ
ค่ะ
ห้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อสักครู่นี้กับการที่ดึงกลับมาได้มันทำให้แชมป์ของเรานั้นฮึกเหิมขึ้นมาหรือเปล่า
เออ
เขาเหลือเท่าไหร่นะคะ
เหลือ
นั่นไงเอาแล้วประโยคนี้กลับมาอีกแล้ว
เหลือ มาแล้วบอกแล้วแม่โจ๊กเกอร์สาวของเรา
สามพันค่ะ
อื
สามพัน
ม
มา
ก็ยังดุเดือดอยู่
เหมือนทีมสตีลไม่มีใครอยากกดอะไรเลย
<laughs> ตอนนี้ทุกคนเหมือนลุ้นกันจนเพลินแต่ว่า ไม่ต้องอะไรมากเพราะแป๊บเดียวสองคนเขาก็กดตอบตลอดยังไม่มีหลุดมาถึงพวกเราเลย
ใช่ ยังไม่ถึงเลยจริงๆสำหรับแมตช์สุดท้ายแมตช์ของเอ๋ย
ค่ะ
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับหนึ่งล้านนะครับ
ค่ะ
สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณโจ๊กครับ
สาหัสสากรรจ์ครับ
สาหัสสากัน แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ไปพร้อมกันเลย
ช้าไปนิดเดียว
ช้าไปนิดเดียวเองสาหัสสากันเพราะภาพแรกคือน้องสามาริสาภาพที่สองชี้ไปที่มือหรือที่หัตถ์ของสาสาหัสสาและปิดท้ายด้วยน้องกัน The Star สาหัสสากัน แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับคุณโจ๊ก
คือถึงแม้ว่าเงินจะไม่หลุดมาจาก scoreboard เลยนะคะแต่ตอนนี้ดิฉันว่าศึกนี้มันสาหัสสากรรจริงๆ
อือ ใช่คุณโจ๊กมี แปดพัน ครับเอ๋ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน สู้เท่าไหร่
สองพันค่ะ
สองพัน นะครับมารวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ซึ่งแน่นอนแปลว่าเป็นโอกาส ตีเสมอ ของคุณโจ๊กและกลับมาเริ่มใหม่หมดล้มกระดานล้มทุกอย่าง
ค่ะ
แล้ว restart กันใหม่ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
ราชครูค่ะ
ราชครู ถูกต้องครับ ภาพแรกคือรูภาพที่สองคือเพชฌฆาต
ค่ะ
นะครับแต่ภาพที่สามเฮ้ยเพชรหายนะฮะก็เลยเหลือแต่รูชฆาตราชครู หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ กลับขึ้นไปอีกแล้วนะฮะสำหรับแชมป์ของเรา โจครับ
สองพันครับ
สองพัน นะฮะ มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ โจ๊กครับ ไม่ได้ครับผม เอ๋ยครับ
ปลายทางค่ะ
ถูกต้องครับ ปลายทางเพราะว่า ปอปลานะครับปอแล้วก็ลายทางเป็น ปลายทาง หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อ สี่พัน ครับ
ไวมากเลยอะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ เอ๋ยมีสมาธิดีมาก
มากค่ะ
แล้วแบบว่ารุกกลับได้แบบ รัวๆทั้งๆที่คู่ต่อสู้เก่งมากๆอย่างคุณโจ๊กแต่อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
มันเป็นสมัยที่จะตัดสินแล้วมันเป็นรอบตัดสินแล้วว่าเราจะได้ล้านหรือไม่ได้
คุณโจ๊กยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะเหมือนเมื่อกี้กดแล้วแบบเหมือนชะงักไปอีกแล้วอะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ใช่ครับ
สู้ๆนะคุณโจ๊กคะ
ครับ
สู้ๆครับ
อ่ะปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยค่ะ คือคู่ที่เขาสร้างประวัติศาสตร์อะไรหลายๆอย่างขึ้นมาในระหว่างเกมทั้งที่เกมยังไม่จบเลยนะคะเนี่ย
ใช่คุณเอ๋ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ คุณโจ๊กมี สี่พัน คุณโจ๊กสู้เท่าไหร่ครับ
สามพันครับ
มาอีกแล้ว
มา สามพัน ครับเป็น หกพัน
มา
ตรงกลาง และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องมาดูกันว่าคุณโจ๊กจะดึง หกพัน นี้กลับไปได้หรือเปล่า ถ้าได้ขึ้นมา เจ็ดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้าไม่ได้ อีกแล้ว ข้อหน้า ต้องหมดหน้าตัก Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ จะเอาไปให้ช่างดู แต่ร้านปิด จะเอาไปให้ช่างดูแต่ร้านปิด ภาพที่สองอ๋อ สามสองหนึ่ง โจ๊กครับ
ซิทคอม
ไม่ใช่ครับแล้วก็หมดเวลาแล้วด้วย หมดเวลา
ไม่มีใครอ๋อตามภาพเลยค่ะ
ไม่มีใครอ๋อ เอ่ยได้ไหมครับทีมซิลมีใครอยากลองไหมครับ
อยากไหมคะ
คุณซันได้ไหม
น่าจะซิทคอมเหมือนกัน
ภาพแรกคือ โทรศัพท์หน้าจอแตกครับ บอกว่าจะเอาไปให้ช่างดูแต่ร้านปิด อดซ่อม
อืม
อดซ่อม ส่วนภาพที่สองปิ๊งอ๋อ รู้ละก็คือรู้
อดซ่อมรู้
อดซ่อมรู้
โอ้ซ่อมรถ
อู่ ซ่อม รถ เสียดายมากแต่ด้วยหน้าที่ Davinci ขอคืน หกพัน ซึ่งเลยทำให้คุณโจ๊ก เหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายโดยปริยายแบ่งเล่นไม่ได้นะครับแต่ต้องมาถามคุณโจ๊กแล้วว่า รู้สึกไงบ้างตอนนี้ในฐานะผู้ท้าชิงที่ลงมาที่ เกือบแล้วอีกนิดเดียวแต่ตอนนี้เราเหลืออยู่ หนึ่งพัน สุดท้ายคิดว่า หนึ่งพัน สุดท้ายนี้เราจะอยู่ต่อให้ได้ไหม
ครับก็ตอนอยู่แท่นสตีลก็พยายามมาตลอดครับ
ครับ
ก็คงจะพยายามจนวินาทีสุดท้ายครับ
เนาะ
อืม
ครับ
เสียไป หกพัน ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังมีอีกถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมาก หมดหน้าตักคุณโจ๊กครับรวมกับของคุณเอ๋ยนะฮะเป็น สองพัน ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของผู้ท้าชิงของเราคุณโจ๊ก จะส่งให้เอ๋ยเป็นแชมป์ยี่สิบสมัยคว้าเงินหนึ่งล้านหรือ จะสู้เพื่อไปต่อ กับ สองพัน ตรงกลางนี้ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ หัวเหนียวสุดๆ ทีมสตีลเบอร์หนึ่งกดแล้วครับ แชมป์ครับถ้าตอบถูกเงินล้านรับไปเลยนะตอบว่า
แสดงออก
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ คุณโจ๊กครับ
ไม่แสดงออกครับ
ถูกต้องครับ นั่นแหละคือความตื่นเต้นที่มันเกิดขึ้น
ไม่น่าเชื่อ
โกรธไหมล่ะ โกรธไหมล่ะ
โกรธค่ะ
ไม่เคยพลาดเลย ไม่เคยพลาดเลยแต่พลาดสี่พยางค์บอกแล้วขึ้นอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้
และกดได้ก่อนด้วย แต่อยู่ดีๆคำว่าไม่หายไป มาแค่แสดงออก ทั้งๆที่จริงๆแล้วสี่พยางค์ครับ หัวเหนียวสุดๆเพราะเขาไม่สะภาพที่สองแดงออก ไม่แสดงออก พลาดนิดเดียว
แต่เป็นการพลาดที่
เป็นการพลาดที่แบบ
น่าเสียดายมาก
น่าเสียดายจริงๆแต่คนที่อยู่ต่อ ยินดีด้วยครับคุณโจ๊กครับคุณไปต่อครับ ก็ยังไม่พ้นจากสถานการณ์ นะครับ อันตราย เพราะ สองพัน นี้ผมเชื่อเลยว่า แชมป์ก็ต้องสู้ สองพัน ละ คุณก็ต้องตั้งสมาธิให้ดีอีกครั้ง เอ๋ย อีกครั้งหนึ่งนะ สองพัน นะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ลืมไปมันผ่านไปแล้วลืมไปแล้วเริ่มกันใหม่
มันผ่านไป อ่ะปรบมือปรบมือหน่อยค่ะ
อ่ะปรบมืออีกครั้งครับ
สติสมาธิของทั้งคู่ค่ะ
หมดหน้าตักคุณโจ๊กครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ถ้าคุณโจ๊กได้ไป กลับมา สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่น โอกาสคว้าหนึ่งล้านรอบที่สอง ของน้องเอ๋ย Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่ง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
และรหัสเสียงต่อไปนี้จะเป็นโอกาสอีกครั้งของคุณเอ๋ยที่จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาทเธอจะทำได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ
หนึ่งพยางค์ หนึ่ง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เสืออยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ เสืออยู่ไหนแล้วหาไม่เจอ
เป็นคุณเอ๋ยแชมป์สิบเก้าสมัยของเราครับที่เอื้อมมือไปกดปุ่มตอบก่อนอย่างรวดเร็วและครั้งนี้เธอจะผิดพลาดเหมือนข้อที่แล้วหรือไม่หรือว่าจะปิดเกมทำแจ็คพอตแตกไปฟังคำตอบของเธอพร้อมกันครับ
ตั้งสติหนึ่งพยางค์ตอบว่า
เพื่อนค่ะ
แชมป์ยี่สิบสมัยครับพร้อมกับเงินรางวัลสะสมนะครับจากการเป็นแชมป์รวมสตีลทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสี่พัน บวกไปอีกหนึ่งล้าน และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โจ๊กครับเก่งมากๆครับวันนี้ สมศักดิ์ศรีคู่ต่อสู้กลับบ้านไปพร้อมกับเงินสตีล
ขอบคุณค่ะคุณโจ๊ก
เก้าพัน บาทครับ สุดยอด หนึ่งพยางค์
ฟังเฉลยกันไหมฟังเฉลยกันไหม
เสือ เสือไปไหนแล้วหาไม่เจอ
ยังไงยังไง
ก็คือเสือสอเสือหาย อ่านรวมกันสอหายเป็นสหายแปลเป็นภาษาที่พวกเราพูดกันง่ายๆก็คือเพื่อน นั่นเอง สุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
นี่
ต้องบอกว่าเป็นนักสู้จริงๆนะ เพราะว่านอกจากที่ต้องใช้กายที่ยืนหยัดในการเป็นแชมป์เนี่ยอยู่ยาวนานมาก
ค่ะ อืม
ไม่รู้กี่สมัยยิ่งยิ่งช่วงหลังๆนี่ไม่จบสักทีไม่จบสักทีกลับมาตีเสมอกันใหม่กลับมาถูกตาม
ค่ะ
กลับมาถูกนำต่างๆนะครับผมวนกันไปแต่เธอ ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้จนแมตช์สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้เหมือนพลาดไปแล้วอ่ะข้อหนึ่ง
อืม
แล้วเธอก็ยังสามารถตั้งสติแล้วดึงกลับมาได้อีกทันที
ค่ะ วันนี้ทำได้แล้วนะเอ๋ย ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ยินดีด้วยแล้วที่สำคัญไม่จบอยู่เพียงเท่านี้เพราะเธอยังไปต่อนะครับผมกับสมัย
ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้า แต่ตอนนี้เธอคือแชมป์คนที่สอง
ค่ะ
ที่เป็นซุปเปอร์แชมป์ของเราที่คว้าไปอีกหนึ่งล้านจากดาวินชี่น้องเอ๋ยครับ ยินดีด้วยครับ
เย้ รับไปเลยค่ะ อ่ะถือเล
เชิญเลย
ย วู้
มือสั่นแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> คืออยากออกไปบอกแม่มากเลยค่ะตอนนี้ ตื่นเต้นมากๆฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะ ทุกคนสามารถเป็นแชมป์แบบเอ๋ยได้เหมือนกันนะคะ ก็คือง่ายๆสมัครทาง Facebook เลยค่ะ แล้วก็ติดต่อมาทางดาวินชีเขาก็จะให้เราเนี่ยมาเป็นอยู่ตรงสติล แล้วก็จะได้ลงมาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเอ๋ย ทุกคนที่เก่งๆมาได้เลยนะคะ